ทีมงานของไก่ทองบวกเพิกเจริญครับ
ไก่ทองบวกเพิกเจริญนะครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน
บ้างแรกเลยมันแตกบ่บ้างแรก
ชิดเช่นทอง ไก่ทองบวกเพิกเจริญจงโชคดีทาง ทำนั้นไป ไปม้วนสืบว่าอยู่บังอยู่บ่ เขารุนแรงครับ
รู้สึกว่ามันจะหมุนแล้วก็ตามฐานนิดนึงมั้งเมื่อกี้
เขารุนแรงครับ ทีมงานของหลานปูตาขยับครับ
หลานปู่ตานะครับบางต่อไป
เหยียดออก ล่างไป
เออ
โยกตีเรียบร้อย จัง บักสังสายเฟส มันอยู่นั่งกันแต่แล้วคือสีบังโว้ย
ไก่ทองนะครับบนฐาน
แต่ว่ากับ
ไก่ทองนะครับบนไก่ทองนะไก่ทอง
การเขาการ ล่างเอา
นี่บ้างแรก นี่บ้างแรกนะครับ อันนี้บ้างแรกเมื่อเช้านี้ อันนี้บ้างแรกแตกอยู่น้ำเพื่อนนะ
ไปจากที่ไปครับสองนาทีผ่านไป ใส่หัวโยโย่ เบาเบา เบิ่งกันไปเรื่อย สมราคาสมราคา
ไก่ทองบนฟ้านะครับ
ร้อยห้าสิบผ่านไป
พอปิยพรจุดแล้วนะครับ
มันก็ยังก็เป็นว่าครับ ตำแหน่งหางเป็นป่าคือ เป็นสีขาวๆนะครับ สีขาวๆคือง่ายๆขาวบางๆคือง่าย ใส่หัวเป็นเวียงบน